สวัสดีครับ อยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถตัวเองครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเจ้ารถตู้ของผมเนี่ยนะครับ ก็คือ Mitsubishi L300 คันนี้นะครับ ว่า มีประวัติความเป็นมายังไงทำไมผมถึงมาเล่นรถตู้คันนี้ได้นะครับ ก็ ชื่อของเขาก็คือปู่เขียวนะครับ ก็คือที่เรียกว่าปู่เขียวนั่นคืออายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็สีเขียว ก็เลยเรียกปู่เขียวนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาคร่าวๆเนี่ยนะครับ ตอนแรกผมก็เป็นคนชอบท่องเที่ยวครับ ก็จะมีรถ Mitsubishi Pajero 4 wheel อีกหนึ่งคันนะครับคอยท่องเที่ยว ตามอุทยานตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตามป่าตามเขาอะไรไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่มก็พากันเล่นรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ก็คือ CRF 250 นะครับ ก็เล่นขับกันมาประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ไปลุยมาหลายที่ก็ขับท่องเที่ยวตามภาษานะครับ พอถึงมาระยะหนึ่งนะครับ ประมาณเกือบๆ2 ปีแล้ว นะครับ ก็มีภรรยาผมเนี่ยนะครับ ก็ตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็ให้กำเนิดลูกสาวของผมนะครับ ก็คือฮัมวี่เนี่ยนะครับ ทำให้ผมเนี่ยไม่มีเวลาได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบากเลย นะครับ แต่ก็ยังชอบเที่ยวอยู่นะครับ พอฮัมวี่ คลอดออกมาได้ประมาณ 4 เดือนนะครับ ผมก็พาฮัมวี่แล้วก็ภรรยาผมเนี่ยนะครับ ไปกางเต็นท์ท่องเที่ยว นะครับ ทำให้เรา รู้ว่าพอเอาลูกที่อายุได้ 4 เดือนถึง 5 เดือนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ ที่พาลูกไปเที่ยวไวนะครับ แต่ว่า นะมันเป็นความชอบนะครับของผมแหละนะครับ <laughs> ก็เลย เห็นถึงความซึ่งความลำบากที่ว่าเอ๊ะลูกมันนอนเต็นท์กับพื้น นะครับ ถ้าฝนตกสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำยังไงนะครับ ก็ประจวบกับผมเนี่ยไป เจอ YouTube ไปดูใน YouTube นะครับ ก็ไปเจอรถตู้ของฝรั่งเนี่ยนะครับ เฮ้ยเขาทำเป็น camper van ไม่ว่ารถตู้รุ่นไหนยี่ห้อไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สามารถทำที่จะเป็นทำเป็น camper van ได้หมดเลย เฮ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ ผมก็เลยเริ่มศึกษาก็เริ่มค้นหานะครับ ก็มีรถตู้ที่ผมดูไว้ก็จะมีหลายหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Isuzu Buddy Toyota Hiace หัวจรวดนะครับ แล้วก็มา Mitsubishi นะครับ ก็ดูหลายรุ่นนะครับ ก็ดูหลายโดยรุ่นมากนะครับ จนมาถูกใจเจ้า Mitsubishi L300 เนี่ยนะครับ เพราะว่า1ด้วย1เลยที่ผมเลือกคือประตูนี่ครับ เปิดได้2ด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของ รูปทรงรูปลักษณ์นะครับ มันดูเป็นเหลี่ยมเท่ แล้วก็ มันเหมือนมันถูกชะตากับผมนะ ผมก็เลย โอเค ตกลงใจที่จะเป็น Mitsubishi L300 เนี่ยแหละครับ ก็เลย ขายมอเตอร์ไซค์วิบากของผมทิ้งนะครับ นะ เพื่อที่จะไปเอารถตู้คันนี้มานะครับ ก็ตอนแรกพอได้รถมานะครับ ก็มาทำที่นอนนะครับทำที่นอนทำสีก็กะว่าจะพอแค่นี้จบที่ว่าเป็นรถตู้ เดิมๆธรรมดามีที่นอนให้ลูกนอนให้ภรรยานอนนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวตามที่ต่างๆได้ นะครับ เดี๋ยวก็ดันไปเห็น นะมีคนลงขายไว้นะครับ เรื่องของชุด แพหน้า ชุดขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ในกลุ่มนะครับ เฮ้ยผมก็นึกในใจเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอนะตอนแรกก็ยังไม่สนใจอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ จังหวะนั้นมี น้าเต่านะครับน้าเต่าก็ คนที่ทำรถ Mitsubishi L300 เนี่ยเป็น 4 wheel คันแรกนะครับ เฮ้ยผมก็ แชทไปคุยกับน้าเต่านะครับ ว่าน้าเต่ามันทำได้เหรอครับนู่นนี่นั่นนะครับเต่าบอกว่าทำได้เดี๋ยวรอดูรถของน้าเต่าก่อนนะครับ พอเสร็จปุ๊บน้าเต่าทำออกมา เป็นขับเคลื่อน4ล้อได้ ผมไม่ลังเลเลยครับบอกน้าเต่าเดี๋ยวคิวต่อไปเป็นของผมนะ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อชุดช่วงล่าง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ นะแล้วก็เกียร์ขับ4นะครับ เพื่อมา up step จาก ขับ2เป็นขับ4ให้เจ้าปู่เขียวคันนี้นะครับ ก็ ปัจจุบันก็ยังใช้การได้ดีมาถึงทุกวันนี้นะครับ ไปท่องเที่ยวมาหลายที่มากนะครับ นี่คือประวัติคร่าวๆของเจ้าปู่เขียวคันนี้นะครับผม ก็สิ่งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ ก็ในส่วนของตอนที่ผมได้รถคันนี้มานะครับ มันจะเป็นสีขาว นะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนสีนะครับด้วยที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบสีเขียวแล้วนะครับ ก็เลย เปลี่ยนเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ โดยจะเป็นของช่างเวกหินกองนะครับ จะเป็นคนดูแลเรื่องสีรถทั้งหมดให้ผมนะครับ อันนี้เขาส่วนของเรื่องสีนะครับ ก็ในส่วนของยางแล้วก็แม็กนะครับ ในส่วนของแม็กเนี่ยผมจะใช้เป็นของแม็ก Cosmic นะครับ Devil นะครับ เป็นแม็กขอบ 16 นะครับ แล้วก็ offset -10 นะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยจะได้ไม่มีผลต่อการเปิดประตูนะครับ ประตูซ้ายข้างเนี่ยยางหลังจะได้ไม่ติดนะครับสองยางเนี่ยจะเป็นยาง Hankook Dynapro นะครับ ก็จะเป็น mud terrain นะครับ ขนาดยางก็จะเป็น 245 75 นะครับ 16 นะครับ ก็เป็นยาง mud นะครับ ใช้สำหรับการ ลุยท่องเที่ยวนะครับ นี่คือเป็นส่วนของยางครับ ต่อไปเป็นส่วนของกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าเนี่ยจะเป็นงานของช่างแบงค์เอ็กบาร์สับบุรีนะครับ มันจะเป็นทรงเดียวกับของเดริก้านะครับ ก็มีคนขายมาครับของเดริก้านะครับในกลุ่มแต่ มันต้องแปลงจุดยึดนะครับ แปลงขานะครับ แล้วก็มีจุดยึดแค่2จุดทำให้โดยส่วนตัวความรู้สึกผมเองนะครับทำให้มองว่ามันไม่แข็งแรง ก็เลยเปลี่ยนไปให้ ขึ้นงานเองดีกว่านะครับ ก็เป็นช่างแบงค์ขึ้นงานนะครับ อีกอย่างคือผมต้องการตัวฐาน winch นะครับ ฐาน winch จะได้ติดตั้ง winch ได้นะครับ ในส่วนของกันชนแท้ของเดริก้าเนี่ยเขาไม่มีตัวถาด winch มาให้ ผมก็เลย ขึ้นงานเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ winch เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ล็อก winch นะครับ by High Winch นะครับ 13,000 ปอนด์นะครับ ผมจะเลือกที่จะเป็น winch เชือกนะครับ ก็จะเป็นของ ล็อก by High Winch นะครับ แล้วก็ในส่วนของงานของช่างแบงค์เนี่ยแน่นอนครับจุดยึดหมดห่วงครับ แข็งแรงนะครับ สบายๆเลยครับ ก็จะมีในส่วนของกันชนแล้วก็บันไดนะครับในงานเดียวกันนะครับ อันนี้คือบันไดข้างนะครับ แล้วก็จุดยึด ด้านล่างนะครับ ก็คือหมดห่วงเรื่องความแข็งแรงนะครับ กับช่างแบงค์ไว้ใจได้นะครับ ร้านเอ็กบาร์สระบุรีนะครับ นะเดี๋ยว ใน EP ต่อไปผมจะไปเที่ยว อู่ช่างแบงค์นะครับ จะพาไปดูว่าการสร้างกันชนเนี่ยนะครับ ช่างแบงค์ทำอะไรบ้างนะครับ จะให้ช่างแบงค์ตอบคำถามให้นะครับ แต่ว่าแข็งแรงแน่นอนครับ ในส่วนต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมติดเพิ่มนะครับ ก็เป็นตัวเจ้ากระจกคอนวอยนะครับ ก็จะเป็นของ โรงรถมิตซูนะครับ ของพี่ต้อมวัชรินทร์นะครับ กระจกเดิมๆของ L300 เนี่ยจะมีแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นกระจกเดิมผมก็ติดกระจกคอนวอยเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ออนนิ่งข้างรถนะครับ หรือว่าใบข้างรถที่กางออกมานะครับ ทุกคนคงเคยเห็นนะครับ ผมเลือกเป็นขนาด 3x3 เมตรนะครับ ซึ่ง จะกว้างพอดีกับ ตัวรถนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เวลาจัดเก็บนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างบนการเปิดหลังคานะครับ ก็จะเป็นของช่างแมวสระบุรีที่ดูแลเรื่องเปิดหลังคาให้ผมนะครับ แต่ว่าในส่วนของเต็นท์เนี่ยนะครับผ้าใบเต็นท์เนี่ยผม วาดออกแบบเองแล้วก็ไป ให้ ช่างร้านเย็บเบาะเขาเย็บให้นะครับ ก็วาดรูปแล้วก็กรีดผ้าอะไรเงี้ยไปให้เขานะครับ ตัดผ้าไปให้เขาเลยแล้วเขาก็เย็บให้เราอย่างเดียวนะครับ ก็นี่เป็นส่วนของงานเปิดหลังคานะครับ ผมได้ทำคลิปรีวิวเรื่องการเปิดหลังคาไว้แล้วนะครับ อยู่ในช่องยังไง ทุกท่านลองไป ดูได้นะครับ ว่าเปิดหลังคากลไกข้างในเป็นยังไงนะครับนี่เป็นงานของช่างแมวสระบุรีนะครับ ต่อไปในส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย ตัวนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ขนาด 20 ลิตรนะครับ ถังน้ำมันสำรองนะครับ ผมคิดว่าเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงของ รถในการเดินทางเนี่ยนะครับ มีความสำคัญนะครับ ก็เลยติดตั้งถังน้ำมันสำรองขนาด 20 ลิตรไว้นะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้สามารถรถเหยียบไม่แตกนะครับ แล้วก็สามารถทำเป็น เวลารถเราติดหล่มเอาเป็นรองล้อนะครับ เหยียบผ่านไปได้นะครับ เป็น ตัวช่วยให้ดีนะครับ แล้วก็มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นของบันไดข้างบันไดหลังนะครับ ก็เป็นการขึ้นงานปกติครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ในจุดเด่นที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ที่ผมชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันเปิดประตูได้สองข้างนะครับ เป็นรุ่นเก่าที่เปิดประตูได้สองข้างนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเปิดประตูได้สองข้างนะครับทะลุเห็นฝั่งนู้นนะครับ มันก็ รู้สึกว่าเฮ้ยเท่ดีเปิดได้สองข้างนะครับ ก็ในส่วนของภายในเดี๋ยวผมทายดูอีกทีครับ อันนี้ก็ส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นน้ำมันเครื่อง ผมต้องติดรถไว้ตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่าก็เป็นการ safety นะครับ ว่ารถเรามันเก่าแล้วนะครับ ก็อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็เลยเตรียมไว้ตลอดนะครับ ก็เรื่องของน้ำมันเครื่องก็จะเป็นของโมตุนนะครับ ที่ผมใช้กับปู่เขียวนะครับผม ในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็นงานของน้าเต่าหมดนะครับ ในเรื่องของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเพลาหน้าเพลาหลังเนี่ยก็จะเป็นของที่ผมหามาได้นะครับ จากโรงรถมิซูนะครับ ที่ผมไปซื้อชุดนี้มานะครับ ก็เปลี่ยนทั้งเพลาหน้า เปลี่ยนเพลาหลังนะครับ เป็นของเดลิก้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยเป็นเพลานะครับ ข้างหน้าก็จะมี งานสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับการที่จะ นำชุดแพรของเดลิก้าไปใส่กับ L300 ได้นะครับ ก็จะเป็นงานของ Red Up Shop นะครับก็เป็นอู่ของน้าเต่านะครับ ที่ไทยราชนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยลองไปฟังน้าเต่าได้นะครับ ในคลิปของที่ผมทำรีวิวเกี่ยวกับอู่ของน้าเต่าไว้นะครับ ก็นี่จะเป็นในส่วนของช่วงล่างที่ผมทำมานะครับ ครับต่อไปแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะครับ ห้อง คนขับนะครับ ก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเน้นสไตล์เรียบง่ายนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะมีวัด boost เทอร์โบนะครับ เป็นเกจวัดความร้อนนะครับ เรื่องความร้อนเราสำคัญนะครับ เพราะว่าเราเป็นรถที่เก่าแล้วนะครับ เรื่องความร้อนต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของแลนมิเตอร์ของ Mitsubishi Delica นะครับ ผมก็มาติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ เก็บเหรียญนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหน้ารถนะครับ ก็จะมีวิทยุสื่อสารนะครับ ที่ใช้กับเสาวิทยุด้านหน้านะครับ ก็จะมีนาฬิกานะครับ มี เครื่องเล่น ฟังเพลงนะครับ ก็มีเกียร์นะครับ ผมมีเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีเกียร์ 4 wheel นะครับ ใช้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็นของเกจวัด ถังน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่าผม ติดตั้งถังน้ำมันด้านล่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็น ขนาดประมาณ 80 ลิตรนะครับ ก็ใช้เดินทางได้ยาวๆ ก็เลยติดตั้ง เกจน้ำมันแยกนะครับ เกจวัดน้ำมันแยกนะครับ ก็ในส่วนของ ภายในห้องของคนขับก็จะประมาณเท่านี้ครับนะครับเรียบง่ายนะครับ เน้นคุมโทนสีดำนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านภายในนะครับ ก็คือห้องโดยสารข้างหลังนะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ หรือว่าห้องที่ใช้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆครับที่อยู่ในรถนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นทั้งโซฟาแล้วก็เตียง ตัวนี้นะครับมันสามารถยืดออกได้นะครับ มันยืดออกได้นะครับ ยืดออกมาขาตรงนี้ครับผมก็ดึงยืดออกมาปุ๊บอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เอาเบาะวางเอาที่นอนปูเวลาไปไหนที่เป็นครอบครัวเนี่ย ก็จะมีชุดเครื่องนอนที่มากกว่านี้นะครับ มีผ้านวมปู นะครับ ก็จะนอนได้ข้างหลังเนี่ยนะครับ ถ้าไปคนเดียวก็จะนอนเตียงเดี่ยวอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเบาะ อันนี้ก็เป็นเบาะ นะครับ เอาไว้วางไว้นั่งไว้นอนนะครับ ในส่วนของ ด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นแอร์ 220 โวลต์นะครับ จะใช้ไฟบ้านนะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อไปที่ที่เขาอนุญาตให้ใช้ไฟนะครับ แล้วก็มีไฟให้ใช้นะครับ ก็ใช้ของแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้นะครับ แต่ส่วนมากถ้าไปเที่ยวเนี่ยเราจะเลือกที่ที่บรรยากาศเนี่ยดี แล้วก็อากาศดีอยู่แล้ว ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อไปในส่วนของ ชั้นก็เป็นชั้นใส่ของนะครับ ก็เอาไว้เก็บของสัมภาระต่างๆของเรานะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใส่อะไรนะครับ ข้างบนก็ จะเป็นแอร์สีดำก็คือแอร์ไมโครบัสนะครับ ก็จะเปิดตอนที่รถวิ่งนะครับ ข้างหลังในห้องโดยสารก็จะเย็นมากนะครับ นอนสบายผมติดตั้งเพิ่มตรงนี้นะครับ เป็นใช้เป็นแอร์ของไมโครบัสนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีเขียวโคแมนก็จะเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะครัวโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยสามารถนอนได้นะครับ ก็จะมีชั้นอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับอีก3ตัวนะครับ4ตัวนะครับ เอาขึ้นไปวางต่อกันนะครับ ก็จะเป็นที่นอนชั้นบนนะครับ ก็ผมเน้นเอาความง่ายแล้วก็เน้น DIY นะครับ แล้วก็ประหยัดราคาถูกนะครับ เป็นนอนชั้นบนได้นะครับ พอวางต่อกันเสร็จปุ๊บ ก็เอา ที่นอนปูหมอนวางก็นอนได้เลยครับ ก็สามารถนอนชั้นบนได้นะครับ ก็ในส่วน ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นในส่วนของระบบไฟในรถนะครับ ก็ด้านใต้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต ขนาด 105 แอมป์นะครับ ที่ใช้ในรถนะครับ ก็ใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับตัวนี้คือตู้เย็นนะครับตู้เย็นในรถใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เกี่ยวกับพัดลม เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีช่อง USB ชาร์จโทรศัพท์ หรือว่าเสียบอุปกรณ์ที่เป็น ที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ โดยไฟเนี่ยผมจะใช้เป็น2ระบบนะครับ ขณะที่รถวิ่งนะครับ ผมต้องการชาร์จตู้เย็นนะครับ ผมจะเอา ใช้ในส่วนของตัวนี้นะครับ บิด เพื่อใช้ในส่วนของ ไฟจากแบตรถยนต์นะครับ เวลารถเคลื่อนที่เนี่ยก็ใช้ไฟจากแบตไปนะครับ แต่พอถึงเวลาที่รถจอด รถหยุดนะครับ ก็จะ ปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะบิดตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟจากแบตตรงนี้แล้วนะครับ สถานะไฟแบตเตอรี่ก็จะขึ้น นะครับ ก็แบตจะอยู่ใต้นี้ครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคีบนะครับ เป็นปากคีบ ดำแดงธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ครับ ผมมาแบตไว้ตรงนี้ครับด้านใต้นะครับ ลองเข้าไปดูครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบตนะครับ เป็นกล่องแบตนะครับ105 แอมป์ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของภายในนะครับ พอขึ้นมาอยู่บนรถเนี่ยนะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าไปคนเดียวเนี่ย เรื่องของการนอนอะไรเนี่ยสบายมากนะครับ เรื่องของไปครอบครัวก็ยืดเตียงออกมาก็นอนได้เหมือนกัน ก็สบายเหมือนกันครับ ส่วนของชั้นบนที่ผมบอกไปนะครับ ก็ นอนได้นะครับ ในส่วนของพื้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผมจะใช้เป็นไม้อัดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้กระเบื้องยางปูข้างล่างนะครับ ก็ในส่วนของภายในก็จะเป็นของช่างเวทหินกองครับแล้วก็จะมีของช่างปอหลอดทองนะครับ ที่ดูแลเรื่องภายในให้ผม นะครับ แล้วก็ ในส่วนของชั้นเก็บของอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้เก็บของสัมภาระที่เราไม่ได้เอาไปตลอดนะครับ ไม่เน้นติดตัวนะครับ ว่า ต้องติดกับรถตลอดนะครับ สามารถยกเข้ายกออกได้ เตียงนี่ก็สามารถ ยกลงได้นะครับ เพื่อเราใช้ประโยชน์ในการที่จะขนของอย่างอื่นนะครับ ก็ยกลงได้ หรือว่าผมไปทริป ผมต้องการเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วย ผมก็เอาขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ก็มอเตอร์ไซค์ปุ๊บถึงที่ก็ลงนะครับ ซึ่งเราทำรถเนี่ยผมสไตล์ผมก็จะไม่เน้น built-in ติดรถนะเนื่องจากว่า อยากใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับเผื่อต้องใช้ขนของโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ น่าจะ ตอบโจทย์กับผมมากกว่านะครับ ซึ่งการทำ camper van เนี่ยก็มีหลากหลายสไตล์นะครับ ก็แล้วแต่คนว่าชอบแบบไหน นะครับ ก็ ในส่วนของพอเราเปิดหลังคาปุ๊บเนี่ยการยืนนะครับ ยืนปุ๊บ เป็นไงครับมันก็หัวก็จะไม่ติดนะครับ ก็มันจะให้ความรู้สึกว่าโล่งสบาย นะครับ เวลานอนอยู่ในรถเนี่ยก็ รู้สึกดีนะครับ นะลมซ้ายขวาเข้าข้างบนเข้าก็ ทำให้การใช้ชีวิตบนรถเนี่ยโอเคเลยนะครับเวลาไปเที่ยวนะครับอากาศเย็นนะครับขณะนี้ลมก็พัดอยู่ก็โอเคครับ ก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นตู้เย็นนะครับขนาด50ลิตร นะครับก็จะใช้ไฟได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟแบต2โวลต์นะครับกับ220ก็ใช้ไฟ2ชนิดได้สบายนะครับ ใช้กับแบตตรงนี้นะครับก็ที่จุดบุหรี่ปุ๊บไปเสียบเข้าตรงนั้นก็ ง่ายๆนะครับทำให้การใช้ไฟในใช้ตู้เย็นในรถเนี่ยสบายนะครับผมจะมีแบต105แอมป์กับ50แอมป์นะครับ50แอมป์จะเป็นกล่องแบตเคลื่อนที่นะครับแต่ในรถเนี่ย105แอมป์สบายๆครับการใช้ตู้เย็นนะครับ แช่อาหารแช่น้ำ การเดินทางเนี่ยสบายใช้ได้ตลอดนะครับ เวลารถเราวิ่งนะครับผมก็ปิดสวิตช์ที่ผมบอกไปนะครับซึ่งไปใช้ไฟแบต ของรถนะครับก็ใช้ต่อเนื่องได้ตลอดนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของไฟฟ้า การใช้ชีวิตเนี่ยนะครับก็ถือว่าคุ้มครับเป็นยี่ห้อ เอลพิคูนะครับขนาด50ลิตรนะครับใช้ดีครับ สามารถตั้งค่าดูอุณหภูมิดูอะไรผ่านแอปโทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้ ครับผมว่า ตอบโจทย์ครับนะครับพอดีกับรถเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเจ้า Mitsubishi L300 4WD คันนี้ของผมนะครับหรือว่าปู่เขียว นะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมรีวิวรถผมบ้าง ก็นี่เป็นคลิปที่ผมมารีวิวนะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดลงลึกๆต่างๆในเรื่องของอู่ที่ผมทำนะครับอู่น้าเต่าเนี่ย Dead Up Shop เนี่ยนะครับผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับเพื่อนๆลองไปชมในช่องนะครับ ในคลิปของ พลังงานสำรองในรถผมก็ทำไว้แล้วนะครับ เพื่อนลองติดตามได้นะครับอีกอันก็คือรีวิวเรื่องการเปิดหลังคาผมก็แจ้งรายละเอียดในคลิปนั้นแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองไปติดตาม เรื่องต่างๆในช่องผมได้นะครับ ครับยังไง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง HUMVEE CAMPER ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปลองขับเจ้าปู่เขียวคันนี้ดูนะครับให้เพื่อนๆได้พิจารณาเรื่องของสมรรถนะนะครับการขับขี่เนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับก็ยังไงก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ